ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลกทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี้ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official ทางสมาคมมวยโลกหรือ WBA ได้ทำการจัดอันดับโลกย้อนหลังประจำเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อย หลังปล่อยให้เงียบมาสักพักใหญ่ๆ และมีนักชกไทยติดอันดับดังต่อไปนี้ มาเริ่มกันที่รุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ เจ้านูน น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ยังคงสถานะซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนได้อย่างเหนียวแน่น และมีคิวเปิดศึกล้มแชมป์โลกเพื่อหาแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นกับทาง อิลิก โรซาปาเชนโก แชมป์โลกเส้นปกติของ WBA ชาวโดมินิกัน และทางน็อกเอาท์นั้นต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปชกยังต่างแดน หลังจากแพ้ประมูลในการจัดการแข่งขันเมื่อเดือนที่แล้ว เพชรสุริยนต์กินซิดะขยับจากอันดับ เก้า ขึ้นมาอยู่อันดับที่ เจ็ด มาที่รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ เจ้าแดง จอมโว กอศักดิ์ลำพูน อันดับยังคงนิ่ง รั้งอยู่อันดับที่ สิบสอง มานานกว่า สาม เดือนเข้าไปแล้ว มาที่รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เจ้ากิ๊ก ยอดมงคล ซี พี เอฟ หล่นจากอันดับที่ สาม มาอยู่อันดับที่ แปด หลังจากบินไปชกนอกรอบกับทาง ไดโกะฮิกะ และแพ้ไปแบบหมดทางสู้ในยกที่ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และมีข่าวแว่วๆว่าอาจจะแขวนนวมไปแล้ว มาที่รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ดังลูกเจ้าพ่อลงต้ม อันดับยังคงที่รั้งอยู่อันดับที่ สิบสอง มาสักพักใหญ่ๆเช่นกัน ข้ามมาที่รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ไอ้หนูอัจฉริยะ แสงอาทิตย์ ลูกทรายกองดิน ร่วงจากอันดับที่ เก้า ลงมาอยู่ที่ สิบ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชียไปได้เมื่อเดือนที่แล้ว แต่อันดับก็ยังร่วงลงมาอยู่ดี มาที่รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ เจ้าขาว ธีรชัยสิทธิ์หมอเสง อันดับเข้ามาอยู่ที่ สิบห้า ในส่วนของเจ้าขาว ธีรชัยสิทธิ์หมอเสง กับแสงอาทิตย์ ลูกทรายกองดิน จะมีคิวเดินทางออกไปชกนอกประเทศ ชกร่วมรายการเดียวกันที่นครดูไบ ประเทศ ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ โดยเจ้าขาวจะชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชีย ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ซึ่งจะเจอกับทาง แยนมาคอส นักมวยไร้พ่ายชาวคิวบา และไอ้หนูอัจฉริยะ แสงอาทิตย์ ลูกทรายกองดิน จะชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ WBA เอเชีย ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ซึ่งจะเจอกับทาง หวังเล่อฉวน นักมวยไร้พ่ายจากประเทศจีน ก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ศึกหนักของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ แต่ถ้าหากผ่านไปได้ อันดับก็คงขึ้นอีกแน่นอน ส่วนผลการชกจะเป็นอย่างไร ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ และในเดือนสิงหาคมนี้ หากมีการจัดอันดับโลกของสมาคมมวยโลก WBA อีกครั้งเมื่อไหร่ ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้ง แฟนๆหมัดมวยโลกช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจแอดมินกันเยอะๆนะครับผม และก็อย่าลืมติดตามทางช่องทางอื่นๆของป่วนมวยโลก Official ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ